สวัสดีค่ะ Banmoritachannel ค่ะ วันนี้นะคะ วันแรกของเด็กๆในประเทศญี่ปุ่นนะคะ สิ่งแรกที่เด็กๆทำก็คือนำพวงมาลัยมาจากประเทศไทย เพื่อที่จะมาไหว้แม่เปิ้ลนะคะ เพื่อที่จะมากราบขอพรแม่เปิ้ล จะได้เป็นสิริมงคลแก่ลูกๆทุกคน อันนี้ก็เป็นแม่แต้วพาเด็กๆทำนะคะนำทีมโดยแม่แต้วเลย แม่แต้วก็พาลูกๆกราบขอพรกับแม่เปิ้ล อันนี้ก็คือแม่เปิ้ลก็ ให้พรน้องให้พรลูกๆทุกคน สังเกตได้เลยแม่เปิ้ลก็ ตื้นตันใจมาก ไม่เคยได้รับบรรยากาศแบบนี้เลยด้วยซ้ำนี่แหละ เพราะแม่เปิ้ลมาอยู่ญี่ปุ่นนานแล้ว อันนี้แม่เปิ้ลก็ให้พรลูกๆทุกคนนะคะ พอเด็กๆกราบแม่เปิ้ลเสร็จแล้ว เด็กๆก็พากัน แต่งตัวเตรียมตัวออกไปเดินเล่นนะคะ เตรียมตัวที่จะออกไปเที่ยว นี่นำทีมโดยใบตองเลยนะคะ ใบตองนำเที่ยวนะคะ นี่เด็กๆก็เดินเล่นแถวๆที่พักนะคะ สังเกตได้เลยประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศที่สะอาดมาก ไม่มีเศษขยะ สะอาด สงบด้วยค่ะ อันนี้ใบตองก็พาอาเจทุกคน ออกมาเดินเล่นนะคะ ทุกคนก็เตรียมตัวไปเที่ยวกันนะคะ แต่งตัวเรียบร้อย ทุกคนต้องใส่เลกกิ้งด้วยนะคะ เพราะว่าอากาศค่อนข้างที่จะเย็น หนาวมาก อากาศหนาวมากๆค่ะ วันนี้ก็รอดูนะคะว่าเด็กๆจะไปเที่ยวที่ไหนกัน ตอนนี้ก็กำลังรอแม่ๆให้ครบทุกคนนะคะ วันนี้นำทีมโดยแม่ๆทั้ง3แม่เปิ้ล แม่แหวว แม่แต้วก็จะพาเด็กๆไปเที่ยวนะคะ เราดูนะว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกัน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วรอดูคลิปต่อไปนะคะ ว่าเราจะพา ไปเที่ยวที่ไหน อิงเอยเตยตอง พาเที่ยวประเทศญี่ปุ่นนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย รอดูคลิปต่อไปด้วยนะคะ